สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ น้ำปั่นจะพาเพื่อนๆขับรถกลับบ้านนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงที่มืดนะคะ ทีนี้น้ำปั่นคิดได้ว่าไม่ได้ซื้อกับข้าวนะคะ แล้วก็เป็นวันเสาร์ตอนค่ำแล้วนะคะ จะขับรถถอยกลับก็ไม่ได้อีกแล้วนะคะ ก็พอใกล้จะถึงบ้านก็ไม่มีที่ให้จะไปซื้อของแล้ว ทีนี้ก่อนที่จะถึงบ้านจะมีทางเลี้ยวไปที่ข้ามเขาอีก2ลูกนะคะ ก็จะถึงที่ซื้อกับข้าวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เลยเลี้ยวขวามือไปนะคะ แล้วก็ข้ามเขาไปนะคะ ก็ไม่รู้คิดยังไงนะคะ ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีกว่าๆเหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะ มาถึงแล้วนะคะตอนที่ขึ้นเขาก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูด้วยนะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่คิดได้ว่าตัวเองไม่ได้ซื้อกับข้าว แล้วก็ไปซื้ออีกฝั่งหนึ่งนะคะ ขับรถก็เกือบจะเข้าฮันโนฟาเอาว่าง่ายๆเลยนะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงนะคะ ก็เกือบจะขึ้นทางด่วนที่จะไปฮันโนเวอร์เลยนะคะ ก็นะคะเป็นระยะทางไกลพอสมควรนะคะ ก็ยังไงก็มาแล้วก็เลยข้ามฝั่งไปแล้ว แล้วก็ไป2ซูเปอร์มาร์ทนะคะ ก็กลายเป็นว่าตัวเองมาซื้อกับข้าวมาซื้อของแล้วก็มืดนะคะ มืดแล้วนะคะ แต่ว่ายังได้ของไม่ครบก็เลยต้องไปอีกซูเปอร์มาร์ทหนึ่งนะคะ ก็เลยถือว่าเป็นความคิดที่ไม่น่าจะคิดได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าน้อยที่จะทำนะคะ เขาก็จะกลับไปซื้อที่ที่ตัวเองเคยซื้อนะคะ แต่ว่าคราวนี้ก็เลยตัดสินใจอย่างเร่งด่วนนะคะ แล้วก็ได้บรรยากาศนี้มาฝากเพื่อนๆเลยนะคะ บรรยากาศแบบมืดๆ แล้วก็เห็นนะคะเห็นตอนค่ำตอนเราเดินทางตอนค่ำนะคะ ก็ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะประดับประดาไปด้วยไฟของเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ เขาจะประดับประดาไฟไว้ตั้งแต่เดือน 11 เลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็มีหลายบ้านที่ยังไม่ทำไม่ประดับนะคะ อาจจะมีไฟดวงเล็กๆดวงนึงนะคะ บางคนเขาก็ไม่ค่อยจะนิยมเท่าไหร่นะคะ หรือว่าก็ประหยัดไฟนั่นเองนะคะ แต่บางคนนะคะจุดไฟสว่างไสวทั้งบ้านเลยก็มีเหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าบ้านน้ำปั่นเองก็ไม่ได้ประดับไฟเยอะนะคะ ด้วยความที่ว่าก็ไม่ได้มีพี่น้องเยอะแยะที่จะมาร่วมทานอาหารด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็ทำแบบง่ายๆนะคะ มีไฟสัก2ดวง แล้วก็ต้นคริสต์มาสเล็กๆต้นนึงแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่า ก็ไม่มีลูกนะคะไม่มีญาติพี่น้องเยอะแยะนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะ บ้านเราจะไปทานอาหารที่บ้านพี่สาวนะ ก็เลยไม่ค่อยประดับประดาเท่าไหร่นะคะ ก็ทำอย่างนี้กันมานานแล้วนะคะ ไม่ได้ แต่งบ้านด้วยไฟเยอะแยะมากมายนะคะ ก็บางบ้านทำก็สวยนะคะ เราก็ชอบดูเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ก็ด้วยความมืดนะคะ ขับรถไกลเหมือนกันนะคะ แล้วสองข้างทางก็มืดมากนะคะ ก็ไม่รู้เอาความคิดนี้มาจากไหนนะคะ แต่ว่าก็นะคะก็อยากจะไม่พลาดนะคะในการถ่ายคลิปเหมือนกันนะคะ พอไปซื้ออาหารนะคะ ตอนขึ้นเขาไม่ได้ถ่ายนะคะ แต่พอตอนที่ใกล้จะถึงก็นึกได้โอ้เราอยากจะถ่ายคลิปนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันบ้างนะคะ ก็เลยนี่แหละนะคะ จะได้เห็นสภาพแบบนี้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้ำปั่นด้วยนะคะ เราเดินทางไปกับความมืดจริงๆนะคะ วันนี้ก็ยังไงก็ช่วยเป็นแสงสว่างนะคะ พาน้ำปั่นกลับบ้านด้วยแล้วกันนะคะ เพื่อนๆทุกคน เราก็เดินทางกลับบ้านด้วยความมืดกันนะคะ ก็พอดีเลยนะคะ เราก็ไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นานแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ได้ดูได้ชมนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็ชมบรรยากาศด้วยความมืดนะคะ ชมบรรยากาศกับความมืดไปด้วยกันแล้วกันนะคะ ก็จะมีฝนตกปรอยๆนะคะ ยังไม่เยอะนะคะ ก็ยังดีนะคะ ยังมีเพื่อนเดินทางด้วยนะคะสองคันข้างหน้านะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วแหละนะคะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ทุกกำลังใจที่ติดตามรับชมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย